ต่อไปนี้ก็ขอให้เจอตั้งแต่สิ่งที่ดีๆภาวนาเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับก็ถือว่ามื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีๆเข้าบ้านเราก็ถือว่ายินดีต้อนรับนะครับสำหรับลูกสาวผู้นี้ แล้วก็มีครั้งหนึ่งอยู่เด้ผมสิเว้าฟังครับ ครั้งหนึ่งที่สองคนนี้เคยเว้ากัน
เคยเว้า
ให้อีกแล้วอย่าสิให้อีกเลยเดะล่ะส่ำแม่นมแม่ร้องไห้อีกแล้ว
กระดาษแม่ร้องไห้
นั่นเห็นไหมนั่น
สอนเราเปิดเผยความในใจแล้ว
คือกลัวจะผ่านมาจุดนี้เนาะคือนางเคยเว้าสู่ฟังครับ คือก่อนที่จะแบบนี่แหละก่อนที่จะมีลูกอะเว้าตรงๆว่าเคยถามกันว่า เธออยากได้ลูกผู้ชายจักคน ลูกผู้หญิงจักคน
เคยเว้าไว้เดะแบบ คือแบบอยากได้ลูกสาวเลย3คนเลยเดะ <chuckles>
อืม
เคยคิดแบบบอกเขาหน่อยว่าเออแบบเธออยากได้ลูกสาวแบบ3คนเลยค่ะ คิดไว้ว่าเออเราสิมีลูกจักคนคือแบบเอาจักคนดีคือแบบอันนี้พอมีน้องลำเพลินเนาะบัดทีนี้
อืม
ต้องผ่าออกไงคะผ่าออกก็
อืม
กลายเป็นว่าต้องเหลือได้แค่2คนจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
คิดว่าคือใจอะอยากได้ลูกสาวอีกไงแบบพอลำแพนเออก็ดีใจเดะแต่พอมันก็อยากได้ผู้ชาย
อืม อืม บ่ได้
คือว่าเราก็อยากต้องมีผู้ชายจั่งซี้แหมค่ะ
คันได้เทิงได้ทั้งสามคนนะเข้าใจบ่มีได้แค่สามคน
บัดนี้ บัดนี้ ใช่มีได้แค่3คนแล้วทีนี้พอคลอดลำแพนเสร็จแล้วก็ในใจก็อยากได้ลูกสาวอยู่เดะแต่ว่าก็อยากได้ลูกชายไงแล้วแบบเราจั่งใดคันไปเฮ็ดแฝดนี่ก็คือแบบมดลูกมันก็บ่ไหวแล้วจั่งซี้แหมค่ะทั้งเราผ่าออกแล้วอายุก็เยอะแล้วเนาะคันสิแฝดหญิงแฝดชายอีกก็แบบคือมันอันนี้แล้ว แล้วบัดทีนี้มันก็ได้แค่3เนาะจั่งใดก็อีกผู้ชายก็ต้องได้จั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องไปปรึกษาหมอเนี่ยก็สิเอาผู้ชายแล้วแบบคือเหมือนหมดหวังแล้วล่ะที่แบบลูกสาวก็แบบ
คือสิได้ซ้ำซองนี่แหละ
ที่สิบ่ ส่ำสิได้ส่ำสองแม่นค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าก็แบบ อย่างที่ว่าแหละคือบุญนำพาเนาะกับได้มาพบมาเจอกัน ได้ลูกสาวอีกก็คือแบบ คือดีใจอ่ะคือแบบ มีลูกสาวอ่ะคือแบบมันเป็น
เลยสิ ข่อยก็เลยสิน้ำตาออกนำนี่ก็ได้
อหย่างที่แบบ คืออยากได้อยู่แล้วคืออยากได้ลูกสาวแบบสามคนอยู่แล้วคือคุยกันตลอดเลยว่าเอ๊ะ หรืออีกคนนึงสิเอาลูกสาวเนาะหรือสิแบบปล่อยธรรมชาติแต่ว่าก็อยากได้ลูกชายให้เล่าจังซี่ไหมคะคือ
ผมก็ต้องเอาตรงคือ
นางอยากได้ลูกชายด้วยไงแต่ว่าเราก็อยาก
ผมอยากได้ คือสรุปว่าได้หยังก็ดีหมดนั่นแหละแต่ว่าตอนได้ลำเพื่อนลำเพื่อนมาจนได้ลงเงินกันนะ
ใช่แต่ว่า เราก็อยากได้ลูก
เอาเนี่ยจนได้ลงเงินกันเนี่ย
<chuckles> คือเรา
จนได้ลงเงินกันแล้วคนแรก
ก็ต้องมีลูกชายด้วยยังสิไหมคะ
ผมอยากได้ลูกผู้ชายนะผมอยากได้คือกันนี่ก็คือ
แม่
ผู้ชายสองหรือผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ใช่ใช่ที่นางจะชอบแบบนี้ไง
ผมอยากได้ลูกผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วผู้ชายสองหรือผู้ชายสามก็ได้แต่ว่าย่างนั่งอยากได้นี่ผู้หญิงสาม
ใช่ใช่นางจะ อยาก อยากได้สามไปเลยยังสิคือมันได้แค่นั้นก็แบบอยากได้สามไปเลยแต่ว่าก็ต้องเอา ผู้ชายเห็นเล่าไหม
เพราะว่าตอนสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาหมอเป็นผู้ชาย
แมนค่ะต้องเป็นผู้ชาย
แสดงว่าฉันหมดสิทธิ์แล้วบ่สิแม่คือต้องคุยกันนะหลังจากที่คลอดลงมาเราสองแล้วเด้บัดนี้คือจังแสดงว่าฉันหมดสิทธิ์ที่จะได้สามแล้วแม่นบ่สินะ
ใช่ ใช่ ฉันว่าใช่ แล้วก็บอกนางเด้แบบก็คุยกันขำๆเนาะหรือจะเอาลูกสาวแบบเออลูกสาวเราคันว่าได้ลูกชายล่ะจังจริงไหมแบบคือแบบขำๆกันว่าเอ๊ะหรือสิหาแม่พันธุ์แบบขำๆกันเนาะ
บัดนี้พ่อองค์หญิงมานี่แหละ องค์หญิงมาปุ๊บเลยทักเมื่อคืนว่านเฮ้ยเธอจำได้บ่ที่เราเคยคุยกันบ่นะ ฉันว่าฉันที่ว่าฉันอยากได้ลูกผู้หญิงสามคน
ที่คุย ใช่ใช่ที่บอกไปเลยว่าแบบเอาอันที่อยากได้ลูกสามลูกสาวสามคนน่ะคือแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เขามาพอดีเนาะ